วันนี้ผมจะมาเล่นเจ้า The Night นะครับ เพราะว่ามีคนเรียกร้องหรือร้องเรียกมาอยากเห็นเล่นอัศวินสักทีนะ ใช่ที่ผมไม่ค่อยเล่นก็ไม่ใช่อะไรผมก็เล่นไอ้ทุกตัวเลยครับ ผมเล่นเล่น killer ทุกตัวเลยก็คือสลับปะปนกันไปนะ ก็วันนี้จะมาใน The Night ถึงแม้ลูกน้องมันจะโง่ก็ตามนะครับ วันนี้เราจะไปกับโหมดสุ่มโกลาหลหรือว่าโหมดสุ่ม perk นั่นเองนะครับ กลับมาแล้วนะตอนนี้เหลืออีกกี่วันเหลืออีกสามวันนะครับ ก็วันนี้ถ้าผมลงคลิปไปไม่รู้มันจะหมดแล้วหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นสุ่ม perk นะครับ ก็ perk สุ่มไม่ได้สี่อันจะเป็นระบบสุ่มไปให้นะครับ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับ แต่สิ่งที่เราเลือกได้ก็คือ add-on นะครับ ก็คืออันแรกเป็นครีมลงเหล็กครับ คร่าวๆก็คือเมื่อเซอร์เขาวิ่งหนีองครักษ์เราได้สำเร็จอ่ะเขาจะติดไม่รู้ตัวหนึ่งนาทีครับหกสิบวินาทีนะ แล้วก็อันนี้คร่าวๆก็จะเป็นขณะที่ องครักษ์ไล่ล่าเซอร์นะครับ ก็คือเราจะได้รับสถานะตรวจไม่พบ ก็คือไม่มีเสียงหัวใจนะครับ อันนี้ถ้าเขาหนีจากไอ้ลูกน้องเราได้เขาก็จะไม่ได้ยินเสียงหัวใจเราเหมือนกันนะครับ ก็คือติดไม่รู้ตัวนั่นเอง อันนี้หนึ่งนาทีเลยนะ นานเหมือนกันครับ ส่วนเครื่องเส้นหนูเป็นบวกแต้มไปแล้วกัน แล้วก็ ผมอยากเล่น skin นี้วะ เออเนี่ยไอ้ นกกระปูดเนี่ย นี่ลายข้างหลังมันอย่างเท่เลย โอ้โห โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันในโหมดสุ่ม perk ผมน่าจะพูดไปแล้วนะ โอเค ปะ อ๋อโหมาดิมฤตยู ห่างหายไปค่อนข้างนาน แม่ไปติดฟีฟ่าซะงั้นช่วงนี้ โอ้โหอยู่ดีๆก็ comeback ไปติดฟีฟ่าครับช่วงนี้ ไป อือ ยังอ่ะ เจอครับ เจอละ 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 เจอ สวย เขาวิ่งออกนี่แน่ครับ เขาไม่ได้ยินเสียงหัวใจผมนะนี่อ่ะเอาไปก่อนหนึ่งแผล เอาไปก่อนหนึ่งแผล แล้วมีกั้นไง แล้ว เอ้ย แล้วผมลืมดูผมสุ่มได้เลย ผมได้ต้องแสงดารา เขาได้ balance เหรอ ผมสุ่มได้ต้องแสงดารา แล้วก็ไอ้ perk ของ The White อ่ะ โอ้โห พังยับเลยเว้ย แล้วก็คืนกินความหวังครับ แล้วอีกอันหนึ่งดึงเชือกเป็นอะไรไม่รู้ครับ โอ้โห โทเทมแตกละ ชิบหายไม่ได้ใช้เลย อืม ปะ ตัวขาวปะ เดี๋ยวผมส่งผู้คุมไปทางนู้นก่อน ไม่เจอเหรอ
หายตัว
เอ๊ะ ขวาครับ นี่อ่ะพี่เนียขาสั้น วิ่งไปละ เอาแล้วไปเจอสวย ไล่เลย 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 อืม และช่วยแล้ว โอเค ปะ อึ๊บ มันเป็นเสาขาวของ อ๋อ รับการแจ้งเตือนเมื่อถูกทำลายตะขอ แล้วก็ผู้รอดชีวิตจะ ผมว่าเขาปั่นโซนนู้นแน่ๆว่ะ แถวนี้ไม่มีเลยอะ นั่นไง เฮ้ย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  เอาไปก่อนหนึ่งที victory victory พับเลย โดดจริง โดดจริง ยิงยาวไป โอเค เขาช่วยแล้วครับ มีใครอยู่แถวนี้ไหมนะ ต้องแสงดารานะ ป่ะ โอเค ตรงนู้นเสร็จแล้วครับ เครื่องตรงนี้เงียบแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งปั่นเสร็จตรงนี้ครับ แปลว่ามีออกมาแน่ๆ ไม่ซ้ายก็ขวา อืมนั่งเนียนอยู่ นั่งเนียนอยู่ ไป เจอครับ ยังไงก็เจอ ยังไงก็เจอ ธงอยู่ตรงนี้ เราวิ่งยาวไป โห ไอคนนี้มันเปยับเลยว่ะ พับยับ ในจังหวะนี้ผมไม่มีเสียงหัวใจ จังหวะนี้ผมไม่มีเสียงหัวใจไง อุ้มเลยโอ้ แป๊บเดียวไปเลยสามเครื่องเหรอ ปั่นเร็วเอาเรื่องเลยครับ โซนนี้สองเครื่อง เราต้องบีบโซนให้ได้อะ พยายามบีบไล่โซนให้ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สามเครื่องเนี้ย พยายามบีบให้ได้ โอเค ยังไม่ปั่นนะ อ๋อ มันมีคนแกะไว้เฮ้ย ไปล่าเลยครับ เจอ ไม่เจอ วิ่งออกไปนู่น เนียผมเจอเนีย เจอเนีย เนีย <laughs> วิ่งไปไหนเอาแล้วผมเจอคนเจ็บ แล้วผมดักวิกตอร์ตรงนี้ เนียอยู่นี้ เนียขาสั้น และเนียไล่ต่อมาตรงนี้ นี่เหรอ วิกตอร์ วิกตอร์ถือไฟฉายถืออะไรในมือ ถืออะไรในมือถืออะไรในมือ ไป ไป มีคนมาช่วยหรือยังนะ คัด โอ้โหคานมาสักไกลเลย ไป เสาขาววะ โอเคเหลือเครื่องเดียวแล้วครับ หนึ่งสองสามตรงนี้ สองเครื่องเนี่ยเราดูได้ เฮ้ยผมเห็นคนปั่นอยู่แถวเครื่องนู้นนะเมื่อกี้ ตรงนี้ไม่ปั่น ตรงนี้มีแน่ ปั่นอยู่นิดๆแต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ไม่เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเรามากระทืบตรงนี้ก่อนเนี่ย สวย ออกไหนซ้ายขวาออกขวาเซเว่นวอร์ด แล้วก็อีกคนหนึ่งได้ออกซ้ายแบบเจอครับ ไป เจอให้มันไล่ไป แต่เนียอยู่ตรงนี้ครับ อุ้ย หลอก
หลอกแบบดิจิตอล
อือหือ คม นี่อ่ะ มาครับพี่เนีย ไปกันเถอะ โอ้โหเซเว่นวอร์ดวิ่งวิ่งฉีกออกจากไอ้นี่เราได้ครับ แต่อย่าลืมว่าถ้าเขาฉีกเขาก็จะติดไม่รู้ตัวนะ หนึ่งนาที ไป ตรงนี้ยังไม่ปั่นเลยเว้ย ตรงนี้ก็มีเล็กน้อยครับ อืมไม้ ไม้เยอะเกินพี่ อืม เจอแล้ว ไล่ที่ก่อนครับ นี่การโซนเครื่องไว้อย่างนี้มันทำให้เราสามารถดูได้ตลอดนะว่า ใครจะปั่นไม่ปั่นตรงไหนนะ แต่เมื่อกี้อาจจะมีเซเว่นวอร์ดอยู่แถวนี้ครับ น่านเหนือเอ้ยไม่ใช่คิมุระ มา แล้วมาจกหลังเอาอย่างนี้เลย แล้วผมลงเลยนี่ เอาไปเหมือนกันครับ ยังไม่กระทืบด้วย เอายังไงดีเพื่อน อือหือไม่ได้ปั่นสักเครื่องเลยเหลือสองคนครับ การคุมโซนนี่มันแบบ สุดยอดจริงๆ เพราะมันอาจจะแอบเฮ้ยเจอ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  ผ่าวงกลางเลย นั่นไงเจอจริงด้วย เดวิดขิง เอาเดวิด เดวิด เดวิดขิง ปาระเบิดทำไมปาระเบิดทำไม เหลือคนเดียวครับเซเว่นวอร์ด เซเว่นวอร์ด รอยเท้าป่ะเมื่อกี้ ไม่ดี โซนเลยครับ เล่นเนียนกันมากเลยพี่เนี่ย เข้าตู้อีกปะไม่มี โซนเลยครับ ไปไหนไม่ได้อะ เขาจะเขาจะไปไหนได้บ้างวะเข้าตู้ ไม่เจอเซนต์บอลเลยครับ ผมว่าทุกคนตู้แล้วอะ นั่นไง โอ้โห
Surprise, motherfucker.
เอ็งจะเนียนไปถึงไหนถามจริง อือ โอ้โห เอาผู้คุมยืนเฝ้าเลย ป่ะ ไอ้นั่นก็จะแห้งตายแล้วนะไอ้เดวิดคิงอะ <laughs> เดวิดคิงอ๋อแล้วเขาดิ้นเลยแล้วตกเฟสสองเรียบร้อยครับดิ้นไม่หลุดครับ ที่ไหนวะ เดวิดคานไปไหนวะ เรียบร้อยปล่อยตายเลย เขาไม่ได้เซตหลุมครับ ถ้าเดวิดคิงเลือดเหลือแค่เนี้ยแล้วแล้วแล้วไปโผล่ที่หลุมอะ ผมเหลือจะเชื่อเลยนะผมบอกให้ <laughs> อยากโมลีอะ เรียบร้อย โอเคแล้วก็ จี จี ไปครับ จี จี ครับผม โห เราได้มาอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่ง แต้มบวกมาอีกสองครับ อ๋อโหเดวิดคิงจุติร้อยด้วยคิมุระจุติสิบสามแล้วก็เซมุระจุติยี่สิบหกครับผม โอเคสำหรับ The Night ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม <laughs> มีใครอยากดูฟีฟ่าไหมไอ้ฟีฟ่าสี่อ่ะตอนนี้ผมติดมากๆเลยแต่ว่าผมจะถ่ายเก็บๆไว้แล้วกันเผื่อมีคนอยากดูนะครับผม เจอกัน